สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมารีวิวแล้วก็ใช้งานนะครับ กับตัว Hagibis USB C Docking Station นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นนะครับ ยู หนึ่งร้อย Pro ครับ ซึ่งเป็นตัวที่จัดเต็มมากครับผมในการใช้งานตัวนี้เพิ่ม ssd เอ็ม ดอท ทู ครับ ในการเป็นข้อมูลสำรอง หรือว่าเป็นข้อมูลในการตัดต่อวิดีโอครับ ดึงข้อมูลจากตัว ssd เอ็ม ดอท ทู ในตัว Docking Station นี้มา ถือว่าตอบโจทย์มากครับ ต่อกับ MacBook Air เอ็ม วัน เอ็ม ทู ซึ่งบางทีครับเราใช้ไปแล้วหน่วยความจำมันไม่พอเนาะดังนั้นเราซื้อครับ ssd เอ็ม ดอท ทู ครับมาต่อเพิ่มครับ ดึงเข้ากับตัวนี้ได้ครับ มันสามารถรองรับได้อย่างหลากหลายมาก ผมชอบมากครับพอร์ตตัวนี้ เช่น รองรับนะผมในการใช้งานสายแลนครับ สายแลนคือรองรับ พัน เมกครับ ความเร็วในการอ่านและเขียนนะครับในการใช้งาน แล้วก็ตัวนี้ครับมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับผม ไฟเลื่อนไปเลื่อนมาครับ เวลาเราเปิดเพลงครับ มันจะมีจังหวะตามเพลง ซึ่งโอเคมากเลยครับในการใช้งานยี่ห้อ Hagibis นะครับ เป็นยี่ห้อที่คุณภาพมาก ผมเคยใช้นะครับผมตัว Docking Station สอง ปีแล้วครับ ยังไม่พังโคตรคุ้มครับยี่ห้อนี้คุณภาพดีว่าจะเป็นตัว ยู เอส บี C ครับครับ ผมใช้ต่อกับ iPad ผมพกพาครับ ซึ่งตอบโจทย์มากครับ ความร้อนตัวนี้น้อยมากครับในการใช้งาน ผมว่าเป็นยี่ห้อที่ผมชอบมากเลยแหละ เบอร์ต้นๆเลยครับในการใช้ hub หรือว่าตัว Tower Hub หรือว่าตัว Docking Station ตัวนี้คุณสมบัติหลายครับผมมากมาย ตัวนี้ครับผมสามารถต่อจอได้ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์สูงสุดครับ ต่อเพิ่มได้เป็น สอง จอด้วยนะผมในการใช้งาน แล้วก็ถ้าใครต่อ สอง เค หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ เป็นเฮิรตซ์เยอะๆเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เป็นการต่อจอครับ รุ่นนี้สามารถต่อมอนิเตอร์ครับได้ สอง มอนิเตอร์ครับผมในการใช้งาน ใช้กับ MacBook เอ็ม วัน เอ็ม ทู หรือว่า iPad Pro iPad Air สี่ Air ห้า ซึ่ง iPad ที่รองรับพอร์ต Type C ก็สามารถเชื่อมต่อครับผมกับตัวนี้ได้แล้วก็ขยายจอได้นะครับผมในการใช้งาน ซึ่งตอบโจทย์มากครับกับการใช้งานเดิมครับ ผมใช้ของยี่ห้อ Hagibis ซึ่งคุณภาพมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C เห็นไหม ผมใช้เกือบเกือบ สองถึงสาม ปีแล้วครับ มันตอบโจทย์ผมมากครับผมในการใช้งานกับยี่ห้อนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ผมขอแกะกล่องเลยครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผมนี่ขอแกะเลยนะครับ ภายนอกกล่องครับก็จะมีนะครับรุ่นที่บอกว่าเราใช้รุ่นอะไรครับ อันนี้คือรุ่นนะครับผม ยู หนึ่งร้อย Pro นะครับผมในการใช้งานนะครับนี่ตัวนี้ครับผมเป็น ยู เอส บี C Hub นะครับผมซึ่งผมว่าเป็น Docking Station ซึ่งตอบโจทย์ผมมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ขอแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ในกล่องก็จะมีนะครับผมตัว Product ครับ ซึ่งเป็นตัว ยู เอส บี C Docking Station นะครับผม นี่เลย นี่ครับ โห คือการออกแบบดีไซน์สวยจริงครับ เวลาเราตั้งโต๊ะคอมเราผมว่าดีไซน์ตัวนี้ครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมถือว่าสวยงามมากเลยครับ ดูครับ การออกแบบการดีไซน์คือโอเคมากเลยครับ แล้วครับจะมีไฟครับ Rising Light นะครับ ซึ่งเป็นไฟ อาร์ จี บี ครับ สามารถปรับแต่งได้ครับตรงปุ่มตรงนี้นะครับผม นี่ นี่ครับ อันนี้ปุ่มตกแต่งนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่แบบเท่มากครับ เป็นแบบ Docking Station ที่เท่มากเลยครับผมในการดีไซน์ครับผมวัสดุนะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนี่เลย นี่ครับ เวลาเคาะก็จะได้ยินเสียงนะครับ โห พอร์ตต่างๆ ครบครันมากเลยครับ จะมีคุณสมบัตินะครับ พอร์ตต่างๆ บอกละเอียดมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่นี่นะครับผมในการบอกนะครับ นี่ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ ก็นะครับผมคุณสมบัติตัวนี้ก็เหลือล้นครับผม ของดีครับผมบอกเลยว่าของดีจริง สายผมที่แถมมาให้นะครับ เอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าโหโอเคมากเลยครับ แถม Type C มาครับ ซึ่งเป็นสายครับผมแบบผ้าด้วย โอ้โหโคตรดีเลยครับผม ดูครับ Type C สองสายครับ เป็นแบบผ้าด้วย คุณภาพคือดีมาก มีการใช้ตีนเป็ดครับผม ตีนตุ๊กแกครับผมในการเก็บด้วยนะครับผม โอ้โห สายคือโหมันแข็งแรงมากเลยครับผม รองรับได้อย่างสูงสุดในการอ่านเขียนข้อมูลถือว่าโอเคมากเลยครับผม นี่ มีตีนตุ๊กแกด้วยนะครับผม ซึ่งแบบโห คือดีครับผม ดีจริง คุณภาพครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ มี product แล้วก็สาย Type C สองสายนะครับผม ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับผม พอร์ตมีพอร์ตอะไรบ้างครับ พอร์ตนี้ครับผมนี่เห็นไหมครับ พอร์ตนี้คือพอร์ตนะครับผมตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ รองรับ สี่ร้อยแปดสิบ เมกนะครับ มีปุ่มนะครับผม ตัวปิดเปิดได้ครับ off กับ on นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม เป็นปุ่มนะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเหมือนกันครับ สี่ร้อยแปดสิบ เมกนะครับ ในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับ ตัวนี้ผม ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งสามารถรองรับนะครับผม สิบ จิกเลยนะครับผมในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ครับผม สิบ จิกเหมือนกันนะผม ซึ่งรองรับสูงสุดจริงๆครับ ตัวนี้ผมเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผม สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันครับ พี ดี ครับผมรองรับสูงสุดคือ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตครับผม host ที่เราเอาสายคอมครับ ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ สองสายครับ แล้วเราเอาไปเสียบเข้า MacBook ของเราเลยครับผมก็สามารถขยายจอได้เพิ่มครับเป็น สอง จอได้หรือว่าต่อจอหนึ่งก็สามารถต่อได้ครับผมแล้วก็เอาพอร์ตครับผมที่เป็นพอร์ตตัว พี ดี ครับเสียบเข้าตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากครับ พอร์ตแรกผมรองรับสูงสุดในการดาวน์โหลดและอัปโหลดคือ หนึ่งพัน เมก ถือว่าตอบโจทย์มากครับในการใช้งาน มีพอร์ต Micro USB ครับแล้วก็พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า ครับ ซึ่งครบครันมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่อันนี้แกะง่ายครับ อันนี้เป็นที่เก็บนะครับผมตัว Micro USB ครับ ซึ่งเป็นที่เก็บที่โอเคมากเลยครับผมในการออกแบบนะครับ โหมันมันดีมากเลยครับผมในการออกแบบถือว่าออกแบบตอบโจทย์ผมมากครับ เก็บง่ายครับ มันเป็นแบบ นะครับมันเป็นแม่เหล็กครับผมดูดเข้าไปนี่ครับแค่ไม่ต้องแกะไม่ต้องใช้แรง คือโคตรดีครับบอกเลยว่าดีจริงครับ ตัวนี้คือปุ่มปรับไฟนะครับ เวลาเราใช้งานครับ มันจะมีไฟครับผมเลื่อนขึ้นครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีครับผม ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ครับผมรองรับสูงสุด ห้า จิกนะครับผมในการอ่านเขียนข้อมูลแล้วก็ตัวนี้ สามจุดหนึ่ง ครับผม ห้า จิกเหมือนกัน มันจะมีคุณสมบัตินะครับผมอยู่ตรงนี้ให้เราบอกว่าคุณสมบัติของพอร์ตนี้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับผมเห็นไหมมันจะมีบอกหมดครับ ซึ่งเป็นการให้รายละเอียดข้อมูลที่ดีมากเลยครับ ปกติผมเคยใช้ตัวยี่ห้อบางยี่ห้อผมมันไม่บอกยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคมากเลยพอร์ตบอกว่าพอร์ตนี้รับสูงสุดเท่าไหร่ครับ ถือว่าสเปคคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมกับที่เราจ่ายไปนี่ครับ นี่เลยมันเป็นแม่เหล็กครับผมนี่เห็นไหมครับว่ามันมีนะครับผมตัว นี่ครับให้เรานะครับผมแล้วก็มีตัวเชื่อมต่อผมกับตัว ssd เอ็ม จุด สอง ซึ่งตัวนี้ครับผมเวลาเราเสียบปั๊บเราเสียบเข้า MacBook ปั๊บข้อมูลในตัวนี้จะไปขึ้นครับให้เราเก็บข้อมูลได้ ให้เราตัดต่อผ่านตัวนี้ก็สามารถตัดต่อได้มีอุปกรณ์ให้เราครับเรียบร้อยในการใช้งานนะครับสามารถซื้อพวกตัว เอ็ม จุด สอง นะครับหรือว่า ssd เอ็ม จุด สอง มาต่อได้เพิ่มหน่วยความจำครับสำหรับ MacBook เราที่หน่วยความจำไม่พอหรือว่าคอมพิวเตอร์เราที่หน่วยความจำไม่พอตัวนี้ครับก็จะสามารถดึงตัวนี้ครับไปยังเป็นหน่วยความจำสำรองให้เรา ซึ่งมันดีมากเลยครับผมในการใช้งานครับพอต่างนี่ผมว่ามันครบคำมากเลยครับที่เราจ่ายตังไปนี่ครับ โหมันมันโอเคมากเลยครับในการใช้งานแล้วก็จะมีแผ่นกันลื่นนะครับผมเวลาเรา วางนะครับผมมันจะไม่ลื่นนะผมถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับผมในการใช้งานนะครับนี่เลยโอ้แค่สายผมก็ว่ามันโอเคมากเลยครับผมกับราคาที่เราจ่ายไปครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมทางเว็บไซต์นะครับผม บี เอส แอล นะครับผม global dot com นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับผม นี่เลย สำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปต่อคอมให้ดูนะครับกับ หนึ่ง จอต่อกับ MacBook Air นะครับผม เอ็ม ทู ตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็ต่อกับ iPad เอ็ม วัน นะครับ สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เดี๋ยวผมครับผมจะทำการทดสอบนะครับในการต่อครับผมกับตัว MacBook Air เอ็ม ทู นะครับ แล้วก็ตัว iPad Pro ของผมนะครับว่าสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายจริงไหมครับ สำหรับการต่อครับผมต่อกับตัวหน้าจอที่เป็น สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ กับ MacBook Air เอ็ม ทู นะครับ สังเกตไหมว่าไฟตัวนี้ครับจะตรวจจับคลื่นเสียงครับ เวลาเราเปิดเพลงหรือว่าเวลาเราพูดครับผมจะตรวจจับคลื่นเสียงของเราดีมาก คือสีสันของไฟคือ อาร์ จี บี สีสวยจริงครับ มีปุ่มของผมให้เราปรับนะครับผมต่างๆด้วยนะ นี่ กดได้ครับ ก็จะมีไฟวิ่งขึ้นวิ่งลงครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถปรับได้นะครับผม ไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้คือสวยจริงครับ นี่เลย โห ซึ่งผมชอบมากเลยครับผมกับตัวนี้ นี่ นี่ครับ ปึ๊บ นี่เลยครับ มันจะมีเยอะอยู่ครับผมในการปรับนะครับ มาดูนะครับผม ด้านหลังผมก็จะมีการต่อ ผมก็ต่อง่ายๆครับผม ต่อแบบโคตรง่ายเลย อันนี้คือพอร์ตนะผม พอร์ต พี ดี ที่เป็นตัวที่เป็น power ครับ ที่เป็นตัวชาร์จของ MacBook ของเราครับ ก็เอามาเสียบเข้าตรงนี้ครับ ตัวแรก แล้วก็สองพอร์ตนี้ครับ เป็นพอร์ต host ครับ ซึ่งเอาพอร์ตสองตัวนี้ครับ มาต่อกับ MacBook เรา แล้วก็ MacBook เราก็จะชาร์จไปในตัวด้วยนะครับผม อันนี้คือชาร์จนะครับผม เห็นไหมว่ามีการชาร์จนะครับผมตัวพอร์ตไปด้วย หรือว่าชาร์จกับตัว MacBook ของเราด้วยนะครับผม ในการใช้งานนี่ สองพอร์ตจบครับผมในการใช้งานนี่เลย อันนี้เป็นพอร์ตนะผมตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ก็ต่อได้สูงสุด สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ เลยครับผม ในการใช้งานหรือว่าต่อได้สูงสุดไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับผม โดยใช้ตัวเขาเรียกว่า ยู เอฟ โอ ครับผม ยู เอฟ โอ เนี่ยพิมพ์ว่า ยู เอฟ โอ ครับ ตัว test มันจะมีการ test นะครับผมให้เรานะครับ ยู เอฟ โอ นี่ครับ test เขาเรียกว่าการ test นะครับผม speed ของหน้าจอว่าหน้าจอเราเฮิร์ตซ์เท่าไหร่ครับ นี่เห็นไหมว่าขึ้น หกสิบ เฮิร์ตซ์จริงครับ โห หรือว่าสายนี้เสียบเข้าไปหรือว่าโอเคมากเลยครับผม นี่ครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์จริงนะครับ นี่เลย นี่ครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์จริง นี่เลยครับ วิ่งได้จริงครับ ผมชอบไฟมากเลยอะ ไฟผมชอบมาก นี่เลยครับ สามารถต่ออีกหนึ่งจอได้นะครับผม เพิ่มหนึ่งจอได้ ดูนะครับ ผมจะเปิดตัว จอให้ดูนะครับว่าถ้าเราต่อแล้วมันจะมีไฟไหม เห็นไหมครับ ไฟจะขึ้นเลย นี่ครับ ไฟมันขึ้นนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายครับผม เหมือนเป็นตัวที่ขยายพอร์ตของเราครับ ในการใช้งานผมว่าตัวนี้คือตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากกับที่เราจ่ายไป ผมว่ามันโอเคมากเลยกับยี่ห้อ Hagibis คุณภาพมันเหลือล้นอยู่แล้วครับผมในการใช้งาน ผมใช้ hub ตัวนี้มาหลายปีแล้วครับ หรือว่าประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วผมรู้สึกว่า hub ตัวนี้ตอบโจทย์ผมมาก แล้วตัวที่เป็น ยู เอส บี C Docking Station ตัวนี้คือเป็นตัวที่มาใหม่ ถือว่า body ในการออกแบบมีแม่เหล็กครับผมเก็บตัวนี้สามารถดึงออกเป็นแม่เหล็กครับผมไม่ต้องไปแงะอะไรวุ่นวายครับซึ่งการออกแบบพิถีพิถันคือดีมากเลยครับกับของตัว Hagibis ตัวนี้ตอบโจทย์ผมมากรู้สึกประทับใจมากคลิปจากใจจริงครับรู้สึกประทับใจกับแบรนด์นี้แล้วก็การออกแบบคุณภาพแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานผมว่าคุณภาพนี้ตอบโจทย์ผมมากครับเดี๋ยวผมขอเก็บจอครับนี่แล้วก็สามารถใช้ได้อย่างเหมือนเดิมครับ MacBook เราก็จะพักผ่อนไปเลยครับแล้วก็ใช้แค่ตัว ซี พี ยู ของตัวเครื่องมาต่อจอนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับดูครับนี่เห็นว่าเวลาผมพูดนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์คือโคตรดีครับผมสวยจริงครับ สวยจริงครับผมแล้วก็ในการใช้งานผมว่าพอร์ตต่างๆมันเหลือล้นอยู่แล้วครับในการต่อตัวแลนตัวอะไรก็สามารถใช้งานได้อย่างปกติแน่นอนครับผมกับยี่ห้อนี้ confirm ว่าดีจริงครับผมในการใช้งานขอทดสอบในการต่อกับตัว iPad เลยนะครับ สำหรับการต่อครับผมกับ iPad นะสามารถใช้กับ iPad ที่เป็น Type C ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น iPad mini หก iPad Air สี่ iPad Air ห้า หรือว่า ipadpro ครับซึ่งเป็น Type C ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายมากเลยครับผมในการใช้งานครับนี่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ สี่ เค ออกจอได้ปกตินะครับผมนี่เลยนี่ครับ เห็นไหมว่าออกจอได้ปกตินะครับ เราเชื่อมต่อผ่าน host ตัวแรกนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าตัวใน iPad เลยครับก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับนี่ผมรู้สึกชอบมากเลยครับผม กับการใช้งานที่มันใช้งานง่ายครับผมในการเชื่อมต่อนะครับ กับ MacBook เอ็ม ทู เอ็ม วัน หรือว่า iPad ที่เป็นตัวตระกูลที่เป็น Type C ก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดหรือว่า iPad ตัวที่เป็นแบบมินิก็สามารถใช้งานได้นะครับหรือว่า MacBook ตัวที่เป็นมีพอร์ต Type C สอง พอร์ตแบบนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายมากเลยครับกับโทรศัพท์มือถือก็ได้หรือว่ากับตัวแท็บเล็ตหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปของเราก็สามารถใช้งานได้นะครับกับตัว Docking Station ตัวนี้ครับผม ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมครับ นี่ครับ สวัสดี พีเพ ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีขอบคุณครับ